แม่แฟน vs แฟน จานนี้หนูทำนะคะ เอ๊ะ ไม่เข้าใจเหรอคะ หนูบอกว่าอาหารจานนี้หนูเป็นคนทำ อันนี้ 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 หนูเป็นคนทำ หนูจะให้ใครกินก็ได้ ที่รัก ทำไมทำแบบนี้อะทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย สมัยก่อนแม่คุณเคยทำอะไรไว้กับฉัน ฉันก็อยากให้เขาเข้าใจอะไรบ้าง Shut up นี่แม่ผมนะ ไม่ว่าตอนไหนก็ตาม เขาก็คือคนที่คลอดและเลี้ยงดูผมมา คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมเนี่ย ลูกไม่ต้องพูดแล้ว แม่กินอะไรก็ได้ แม่กินข้าวเปล่าก็ได้ อิ่มเหมือนกันลูก กินข้าวเปล่าแล้วแม่ แบบนี้ก็เหมือนตบหน้าผมเด้ที่รักแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าทำแบบเนี้ยได้ แม่เอาเงินนี่ไป เก็บไว้สิแม่ อยากกินอะไรแม่ก็ซื้อเลยนะครับ ผมให้ เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวนอกบ้านกันนะครับแม่ ผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อน ส่วนกับข้าวอ่ะ เธอก็กินให้หมดเองเลยละกัน เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว แม่แม่นับดูสิว่าครบไหมสำเร็จ หา แม่มีเงินเล่นหวยแล้วจ้าลูกจ๋า